สวัสดีนักกู้พันธุ์ใหม่ผู้ที่สนใจการขอสินเชื่อถูกกฎหมายทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีบทความดีๆนะครับที่ผมไปอ่านเจอเป็นการแชร์จากธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นะครับว่ามี 5 เคล็ดลับในการขอสินเชื่อยังไงบ้าง ก็ผมก็เอาเคล็ดลับที่ SCB นะครับเป็นทิปการขอสินเชื่อที่เขาบอกว่าเป็น 5 เคล็ดลับนะครับ กับสินเชื่อที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จาก SCB มาเล่าให้ฟังนะครับว่า 5 เคล็ดลับนั้นมีอะไรกันบ้าง ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมเวลาเราขอสินเชื่อเรามักไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ และยิ่งไปกว่านั้นยิ่งสมัครเยอะนะครับ ก็ยิ่งถูกปฏิเสธบ่อยนะครับ แม้จะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่เขาแชร์ให้เรารู้นะครับ เวลายื่นขอสินเชื่อกับ SCB เนี่ย ก็ให้ทำตาม 5 ข้อนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ สินเชื่อเนี่ยในการสมัครถ้าโดนปฏิเสธไปแล้วนะครับ ไม่ควรขอเกิน 1 ครั้งต่อเดือนนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าธนาคารจะมองว่ามันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีปัญหาหนักนะครับ ร้อนเงินมาก ยิ่งร้อนเงิน ยิ่งสมัครบ่อยๆ ก็ยิ่งจะไม่ได้เงินจากธนาคารนะครับ ซึ่งหลายคนเข้าใจข้อนี้ผิดนะครับ ยิ่งสมัครไม่ผ่านหรือว่าไม่รู้ผล กดสมัครรัวๆแทนที่จะได้ก็กลายเป็นไม่ได้นะครับ ก็ข้อแรกที่เป็น best practice แนวปฏิบัติที่ควรทำก็คือ ไม่ควรยื่นสมัครเกิน 1 ครั้งต่อเดือนต่อธนาคารนะครับ ข้อ 2 นะครับ ในขณะที่สมัครนะครับ แล้วก็ได้รับการปฏิเสธสินเชื่อนะครับ ให้ทิ้งช่วงไปก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ 3 เดือนนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เป็น 5-6 เดือนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าสมัครแล้วโดนปฏิเสธอีกนะครับ เขาก็จะเห็นประวัติว่าเราสมัครแล้ว มันก็จะทำให้เราต้องยืดเวลาออกไปอีกนะครับ ก็อย่างน้อย 3 เดือนก็แนะนำ6 เดือนนะครับ แล้วค่อยสมัครใหม่อีกครั้ง เพราะว่าคะแนนของเราเนี่ยจะลดลงทันทีนะครับ ถ้าเราเจอประวัติการขอสินเชื่อว่าโดนปฏิเสธภายใน 3 เดือนย้อนหลังนะครับ เคล็ดลับข้อที่ 3 นะครับ ก็คือถ้าคุณยังมีรายได้ไม่เกิน 30,000 นะครับ คุณจะได้วงเงินไม่เยอะนะครับ ก็คือ 1.5 เท่าของรายได้ แต่ถ้าเรามีรายได้เกิน 30,000 ต่อเดือน เราก็จะได้ 3 เท่าหรือว่า 5 เท่าของรายได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเราโดนปฏิเสธสินเชื่อนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีสินเชื่อหรือว่าอะไรในเครดิตบูโรที่เขาเช็คเกินกว่ารายได้ที่กำหนด 1.5 เท่าหรือว่า 3 เท่าของรายได้นะครับ เคล็ดลับข้อที่4นะครับ ก็ยอดหนี้ของเรานะครับไม่ควรเกิน 30% ต่อเดือนนะครับเช่นท่านมีรายได้ 30,000 นะครับท่านควรจะมียอดหนี้ผ่อนส่งไม่เกิน 30% ของ 30,000 ก็คือประมาณ 9,000 บาทนะครับถ้ามีเกินกว่านั้นท่านมักจะโดนปฏิเสธการขอสินเชื่อนะครับหรือไม่ก็ถ้าได้ก็จะได้วงเงินที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เคล็ดลับข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ เราสามารถมีโอกาสได้รับการขอสินเชื่อมากขึ้นนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆครับให้ผ่านทางบัญชีเช่นทางพร้อมเพย์ โอนเงินผ่าน QR Code ใช้เครื่องรับบัตรต่างๆนะครับเพราะว่าธนาคารจะเชื่อง่ายกว่านะครับว่าคุณประกอบกิจการนั้นจริงๆนะครับมีเม็ดเงินออกที่ชัดเจนจากรายงานหมุนเงินบัญชี ถ้ารับเป็นเงินสดเนี่ย ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ท่านจะได้ขอ สินเชื่อจากธนาคารสำเร็จนะครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับ 5 ข้อนะครับที่ทาง SCB นะครับมาแชร์ว่าทำยังไงเนี่ยให้เราได้สินเชื่อนะครับ ช่องนักกู้พันใหม่ก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านสามารถโอนเงินสนับสนุนช่องผมนะครับได้ตามช่องทางเลขที่บัญชีท้ายคลิปนะครับถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คำเตือนในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอดนักกู้ พันใหม่